ดูสาวๆเพลิน
เป็นไง
หัวใจเต้นนี่เสียงดังครอบครัวครอบครัวครอบครัว
แต่แต่แต่เสียงลมหายใจมันดังออกมาว่าล้าวฉานล้าวฉาน
แข่งกันดีกว่า
เข้าสู่เกมเราจะเป็นว่าใครตีฉันเลย ไปเลยนะหนึ่งสองสามลุยแต่ แล้วแต่
ต้องกอดต้องกอดไว้
แล้วคนที่เสียงหัวใจเต้นดังครอบครัวครอบครัวไม่มีใครเอาเหรอ
มันเศร้าตั้งแต่ไอ้ละครนะผมอะ
คุณหม่ำไม่มีใครเลือกเลือกกลับ
อ๋ออะไร
ดีแล้วเข้ามาช่วยดีแล้ว
อ๋อเลย
ดีดี
อ๋อแล้วแต่
มันจะเลือกคนหน้าตาเหมือนเหมือนกัน
ใช่
โอเคยืนกระจายไปตามทั่วทั่วเลยครับเลือกไปแล้วนะครับ รออย่างเดียวนะครับ แล้วเมื่อใครถูกตีแล้วก็อย่าเพิ่งเปิดตานะฮะต้องรอคำสั่งก่อนนะครับ อย่าเปิดนะครับ
อย่าเปิด
อย่าเปิดนะครับเราก็เดินปวดไปเรื่อยอย่าเปิดนะครับ อย่าเปิดนะครับอย่าเปิดนะครับอย่าอ่อนใครโดน
ใครโดนอ่ะ
ใครโดนครับ
มัน มันไม่ให้เก่งเลย
ใครโดน
เส้นเส้นเส้นกระโหลกแทบแตกเมื่อกี้
ผมก็ได้ยินเสียงดังดังมันเบาหรือมันหนัก
ดังเสี้ยมาเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห ถ้าตีไม่ถูกตัวเองตกรอบแทนด้วยนะครับเนี่ย
ผมตัดปัญหาไอ้สองตัวนี้
ทำไมล่ะครับคุณจะเพิ่ง
ผมว่าถ้าเป็นมันสองคนนี่ต้องหนักหน่วงและหนักแน่นกว่านี้
โอ้โห ยังไม่พออีก
มัม
อย่าอย่าอย่าจับ เพราะอะไรคุณตีว่าอะไร
ผมว่าผมเสียงเขาเดินมาหนักๆต้องเป็นคนมีน้ำหนักตีแบบเหมือนเหมือนเกรงใจผมแต่ถ้าเป็นสองตัวนี้มันใส่ผมหนักอยู่แล้ว
เอาละ วิธีการเฉลยนะฮะไม่รู้ว่าจิ้มเป็นคนตีหรือเปล่าคุณหม่ำต้องมารออยู่ตรงนี้เลยครับ
ครับ
ถ้าถูกห้ามตีถ้าไม่ถูกตีได้ วัระยะโน้มเท้าโอ้โห
คือได้เก่งไงได้เก่งไงพอได้เก่งเลยมันก็มันก็ เอ้ยน้องน้อง
ตกลงไม่ใช่จิ้มนะครับหม่ำล่วงนะครับ ที่สำคัญ คนดูรู้ในห้องส่งรู้ไม่เฉลยด้วย
ไม่สิทธิ์เล่นเลยเขาได้ไหมเนี่ย
ไม่มีสิทธิ์แล้วครับ เอาแล้วครับ
โอ้โห
สนุกเลยตอนนี้
ตาแล้วครับ
ละครก็ไม่ได้เล่นนี่ก็ไม่เล่นอีกแล้ว
เอาแล้วครับ
ได้ได้เล่นนิดเดียวอีกแล้วนี่มันมหาสวยอะไรของเราเนี่ย ของดีๆอยู่ในตัวคนดี
ๆปิดตาแล้วนะครับปิดตาแล้วนะครับ เดินเดินเดินรอบมาตีไหม
ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงจะเอาวิวแชร์ไว้มึงอะ
ไม่ได้เล่นแล้วก็นั่งตายตรงนี้แหละ
ถ้าถูแดงผิดก็คง
เอาไหน โอ้โห ตกลงเลือกไปแล้ว
เลือกแล้ว
เลือกไปแล้วดอทหยิบอาวุธ
ครับ
อย่ายั้ง
อย่ายั้ง
นี่ บอกตรงชั่วโมงนี้อยากตกรอบมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันตกรอบมันมันสบายอยู่ที่เนี่ย
โอ้โห อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
แล้วแต่จังหวะแต่
ตีถูกคนป่ะ
ตีถูก
อ๋อ
ตีถูกเขาแต่ถูกคนไม่ไม่รู้
ไม่ให้ไม่ให้ด้วย ไม่ให้ด้วยเอ้าที่เหลือห้าคน
ซ้ำได้ไหมซ้ำได้ไหม
ห้าคนปิดตา
โอ้โหน้ำใจ
อย่าเพิ่งเปิดนะครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับ ยังนะยังนะเดี๋ยวก่อนนะครับ
เมื่อไหร่จะจบเนี่ยอยากกลับบ้านมากเลยเนี่ย
โอ้มีความสุขจริงๆบอกแก่แค้นแก่แค้น เอาละ
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้าเปล่าวะเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยคายมาเลย
โอ้ยคายออกด้วย
ไปล้วงคออ้วกออกมาเลย
อ้าวเหลือสี่คนเหลือสี่คนปิดตาครับ
โยโรพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมคนตกใจง่ายไง
ลองกองกูไปไหน ลองกอง
อะไรเขาเนี่ยเอาเท่งเลือกเฮ้ย
เออ